อันยองยองเพื่อนๆกับพบกับแอดกล้องอีกเช่นเคยนะครับ ก็วันนี้เนี่ยจะพาเพื่อนๆนะครับ มารับชมทีมสปีดไรอันนั่นเองว่ามันใช้ได้ดีแค่ไหนนะครับ ตอนนี้อารีน่าผมอยู่สี่พันสี่นะครับ ที่ผมเปลี่ยนคือทีมสปีดจากทีมสปีดที่เป็น meta ตอนนี้นะครับ คือเอา Ryan นะครับ มาใส่แทนบาริต้านั่นเอง จะว่ายังไงดี ต้องบอกว่า ลดตัวเคาน์เตอร์ไปนะครับ ใช้พิก้าเป็นตัวเคาน์เตอร์แทนนะครับพิก้าเนี่ยเปลี่ยนไปสองเคาน์เตอร์แล้วก็ใส่ไรอันเข้าไป buff damage นะครับ ไรอันเนี่ยเป็นสอง speed นะครับสองเลือดแล้วก็แหวน Void Shield นะฮะความจริงถ้ามี Void Shield สักสี่เดี๋ยวจะเก่งมากเลยนะ แล้วก็อัตราโจมตีจุดอ่อนนะครับ แล้วก็ critical damage แล้วก็บล็อกนะครับ อันนี้คือของไรอันที่ผมใส่นะครับ เป็น passive speed นะฮะ แบบนี้ ส่วนไอเทมตัวอื่นเนี่ยผมจะเปิดให้ดูท้ายคลิปแล้วกันนะฮะ เอาเป็นว่า ลองไปดูดีกว่าว่าพอเราเปลี่ยนบาริสต้าออกนะครับ แล้วเปลี่ยนไปไรอันเนี่ยมันพอจะสู้คนอื่นเขาได้ไหมนะครับ พี่กล้าเนี่ยใส่เป็นเคาน์เตอร์เดทแทนนะครับ ประดับนะ เราเปลี่ยนเป็นตัวเคาน์เตอร์แทน เอาเรามาดูกันครับ เจอทีมอะไรเอ่ย เป็นทีมสปีดเหมือนกันนะครับ เอาละครับ โอ้โห พี่ก้าโอ้โห damage เดทเด้งทีชาจะตาย เออ ก็เจ๋งดีนะ โอ้แต่เราโดนเร่ง turn ก่อนว่ะท่านผู้ชม การสถานะหาย โอ้โห เสียวติดสถานะจังเลย เอาละครับ ชานเซลเลอร์เราถลุงก่อไป โอเค เก็บชานเซลเลอร์ฝั่งตรงข้ามไปได้ครับ โอ้โห buff แม่นยำ พี่ก้านี่หน้าหงายอ่ะ บอกเลยแต่โดนไฟไหม้หรือเปล่าครับ เออ น่าจะโดนไฟไหม้ว่ะ โอ้โห เอ้าไม่โดนเหรอ เฮ้ยแจมแจม
ด้วยความสามัคคี
เออเร่ง turn ไปครับ โอ้โห ตีรัวๆ และ โอ้โห เอ้ยทำไมฝั่งตรงข้ามมันไม่ออก skill หรอหรือออกไปแล้ว อ๋อ ออกไปแล้วนี่หว่าเออกำจัดให้สิ้นซาก แต่บับเบิ้ลยำก้านี่หมดเร็วนะ เพราะว่าเปิดมาจะเสียหนึ่ง turn แรกใช่ไหมครับเพราะเปิดก่อน แล้วกลายเป็นว่าโดนเร่ง turn สาม turn ทีหายไปเลย <laughs> แต่ buff ไลอันนี่ damage แรงจริงอ้าวแต่ตายไปแล้วชิปเป่งแล้วนี่กูมารีวิวไลอันแล้วไลอันกูตายก่อน skill ยังไม่ออกเลย ชิปเป่ง แต่ไม่เป็นไรครับน้องยอนผมแม่นแน่นอน โอ้โห เกมแรกเปิดมาชนะไปสวยงาม ต้องบอกว่า damage ถล่มทลายมากอะ damage เดทเด้งชานเซลเลอร์ที่หมื่นสอง
เป็นการต่อสู้อันทรง
<laughs> ผมใส่กล้า gem speed นะครับ ให้มันเปิดก่อนนะ ก็อาจจะแรงนิดนึง แล้วก็เปิดก่อนก็มีข้อดี แต่ข้อเสียก็อย่างที่บอกไป มัน turn buff ไลอันหมดเร็วมาก จริงๆไลอันถ้า buff สักหก turn เนี่ยจะแจ่มมากนะนี่ buff สี่ก็เลยแบบว่าแต่เนี่ยแม่นมาก โอ้โห ไม่พลาดเลยคิดดูท่านผู้ชม buff แม่นไลอันนี่ต้องเขาเรียกว่าของดีจริง แต่มีแค่สี่ turn โดนเร่ง turn นี่ก็ปวดตับ นี่ไงเร่งมาสองแล้ว
ความสามัคคี
โอ้โหชาร์เซเลอร์หน้าแทบหงาย เอาเลยเว้ยออก skill แล้ว จิ๊บโอ้โหเอ้ยดัต damage โดนเข้าไปเป็นหมื่นเลย <laughs> ลิต้า โอ้โหโดนทะลุ buff ตายห่าเหมือนกัน <laughs> อ้าวชาญกูตายอีกเวรกรรม เอาแสงเกียรติยศลุยครับปังปังปังเข้าไป โอ้โหแม่นยำแน่นอนบอกเลยติดชาไปแล้วครับโอ้โห
แสงสว่างทั้งหมด
โอ้โหแสงสว่างทั้งหมดก็มา
ฉันมองเห็น
ยิงมาเลยลูกยอนยิงมาเลยลูกอือหือเกาะหมดแล้วไงเกลี้ยงแล้วเราก็ตีรัวๆครับตอนนี้ อ้าวโดนเพิ่ม cooldown พังอีกกูอ้าวจะโดนอลิเซียซัดหน้าหงายหรือเปล่านะฮะโอ้โหยอนก็จะตายได้ข่าวเออเนี่ยซัดไปก่อนหนึ่งตัว สะบัดไปครับยอนจะตายหรือยังอือเหลืออลิเซีย อ้าวชิปเป่งละนั่นมันใส่เกาะเลยกูอือหือ เอาละครับพี่ก้าเราบอกว่าใส่ปุ๊บกูก็ถลุงเลยละกัน เอ้ยจุดจบของเจ้า เอ้ยตีหนึ่งทีตีสองที ได้ข่าวว่าสถานะจะหมดแล้วรีบๆฆ่าได้ไหม โอ้โหตายตายเดี๋ยวไม่ใช่กล้ามลุกขึ้นมานี่เรียบร้อยตีเข้าไปหนึ่งทีพี่ก้ากูและใส่อลิเซียบอกใส่เกาะกันหน่อยพักยกนิดนึง น่าเพิ่ม cooldown ไม่สนพี่ก้าเคาน์เตอร์ไหมครับเคาน์เตอร์หน่อยอุตส่าห์เปลี่ยนเกาะเคาน์เตอร์มาให้เลยนะเว้ยนี่แหละเออต้องแบบนี้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ใช่ขี้ขี้ คือไรอันนี่สั่งตายเลยนะแบบจิ้มตัวไหนนี่ถ้าเกิดว่าวอยชิล เอาจริงขอแค่วอยชิลอะ เหลือไม่เกินสองฮิตอะยังไงก็ตายเอาละครับเจอทีมถึกบ้างดูซิว่าจะเตะเข้าไหมนะครับ มาด้วยการเร่ง turn นะครับดีนะครับเอาการสถานะฝั่งตรงข้ามออกไปนะครับ แล้วตีเข้าไปอีกที โอ้โหมันยกโล่แล้วว่ะการสถานะมาแล้วครับท่านผู้ชม อือหืออดไฟไหม้เลยแต่ไม่เป็นไรครับเราก็ถลุงไปฮะ โอ้โห damage มาถึงเหมือนกันว่ะ ถึงหรือเปล่าวะไม่ค่อยถึงเท่าไหร่โอ้โหชาญโดนเข้าไปแต่ยังเบาอยู่ครับ อือหือ damage มาแรงมากครับพี่คิดเรียกได้ว่าลงไปกองหนึ่งชีวิตโอ้แต่น้องลุกชามันก็ถึกอยู่ดีวะ มันยกโล่แล้วรูดี้ ฮึบ พี่ชาญครับเออโอ้โหซัดเข้าไปคุยแรงเหมือนกันนะเนี่ยทะลุ buff โอ้โหโดนโดนตบเดทไปเอามาใส่เกาะเลยชิบหาย โอ้โหอลิเซียใส่เกาะ ไม่เป็นไรครับก็ถลุงเลยแล้วกันแต่ว่าสถานะไม่ติดเนี่ยสิ เพราะว่าเขามีการสถานะอยู่โอ้โหเคาน์เตอร์เดทรัวๆเลยว่ะ โอ้โหอันนี้ก็เจ็บอยู่นะโดน damage เดทไปรัวๆนะฮะ โดนไปหนึ่งฮิตครับไลอันผม จิ้มใคร ลูดี้โอ้โหนี่ขนาดลูดี้ ยังเกือบตายตบเข้าไปหนึ่งทีโอ้โห มันติดโล่อะมันบล็อกร้อย ดีแล้วยังไม่โดนเร่ง turn ครับท่านผู้ชมโหลงเราดีมากเกมนี้ เอาละครับลดฮิวก่อนลดฮิวก่อน เอาละฮะเดี๋ยวคิดมันฮิวนะฮะ อย่าเร่ง turn กูเลยขอร้องนั่นไงพูดปุ๊บแม่งเร่ง turn ปั๊บแต่ยังดีนะเราไม่โดนเพิ่ม cooldown จากนี้ต้องระวังนะครับต้องเก็บฝั่งตรงข้ามให้เร็วที่สุดและเร่ง turn ไปครับเอาเกาะครับพี่คิดจะตายหรือยังโอ้พี่คิดยังไม่ตายอีก นั่นไงมันเดทมาแล้วท่านผู้ชม โอ้ไลอันก็โดนเร่ง turn เหมือนกัน stun แล้วครับ เอาจุดจบของเจ้าหน่อย damage จะแค่ไหนถามใจเธอดูปึ้งปึ้งเข้าไปไม่ตาย นั่นโอ้ยมันตีกูเดียว โอ้ my god พี่ชาน ไหวไหม เอ้ยโอ้ยแรงโคตรมีไลอันแดดไลอัน damage โอ้ผมบอกเลยว่าชานมากับไลอันนี่โคตรเอาและน้องยอนจัดมันลูก โหไลอันรอดว่ะ <laughs> รอดมาได้ไงวะเนี่ยจริงๆถ้ามีวอลชิลสี่ครั้งอะโคตรโกงเลยนะไลอันอะ คือผมบอกจริงๆว่าถ้าตอนนี้ใครมีแหวนวอลชิลสี่ฮิตอะ ตัวที่ก็ใส่แล้วคุ้มที่สุดตอนนี้คือไลอันเลยนะโกงมากจริงๆ เก่งโคตรๆเลยนี่ขนาดผมมีสองฮิตนะเนี่ย เอาละครับโอ้โหทีมสปีดคายว่ะเอ้ยตบไปก่อนหนึ่งทีอืมสองที และ โอ้โหสี่เป้าอืมอืมเหลือหนึ่งมาแล้วอลิเซีย โหโดนพี่คายถลุงเหมือนกันครับ อืม น้องยอนครับยิงแต่โอ้โหมัน มันมันมันมีพี่คายโอ้แต่เกาะพี่คายก็หมดแล้วโอ้โหเด้งเด้งเข้าไปและโดนน้องยอนอีกกูจะตายไหมเนี่ย โอ้ชิบหายแล้วเกาะหายรัวๆพี่ก้าเคาน์เตอร์ได้ไหมอืม โอ้ยไลอันมาแล้วว่ะสองฮิตนะครับ ห้าเป้าปึ้งปึ้งหือ โคตรแม่นพี่คายบินโอ้โหน้องยอนก็บินอย่างแรงเลยนี่ขนาดสามสี่ damage มันแรงอะไรขนาดนี้ โอ้โหแล้วตีอย่างแม่นครับถลุงเกาะพี่ก้าไปหนึ่งที เพิ่ม cooldown กลัวซะที่ไหนล่ะบอกเลยว่าไม่กลัวบอกเลยเพราะเรามีพิชานอืมแล้วแทงอลิเซียเข้าอีกเอาติดเลือดเหลือหนึ่งโอ้โหนี่ยังไม่เหลือหนึ่งอีกเหรอแทนที่จะแทงโคอี้ อ้าวมันใส่เกาะอีกกูชิบหาย อ่ะแต่ยังดีครับเกาะก้างยังไม่หมด refresh เกาะไม่ได้อยู่ดีนะฮะ พี่ก้าซัดเลยไหมโอ้โหพี่ชานบอกขอเองครับทะลุ buff มาสามฮิตอืมอืมอืมพี่ก้าจะตายแล้วได้ข่าว ได้ข่าวว่าพี่ชานเขาแม่นมากโดนทุกฮิต เออจริงๆ buff buff ของไลอันนี่แม่นมากเลยนะ แทบไม่พลาดเลยอ่ะคือถ้ามี buff อยู่นี่ไม่พลาดแน่นอนอ้าวโอ้โหอดเลยพี่ก้าครับ buff มีอยู่หรือเปล่าโดนสิอือหือนี่แหละ buff แม่นยำมันดีอย่างนี้นี่เอง โอ้โห วู้ โอ้โห ทีมไลอันครับทีมไลอัน เอฟ ซี เลย love love นะ เอ้ยตบกลับไปเคาน์เตอร์อีกสอง
ขอมือหน่อย one step
ดีนะมันยังไม่เร่ง turn นะครับ อย่างนี้โอเค เอาละครับ เราจัดโอ้โหอลิเซียออกนี่ผมเซ็งนะ การที่อลิเซียออกเนี่ยมีสิทธิ์ทำให้แพ้ได้เลยนะท่านผู้ชม เพราะจะโดนเคาน์เตอร์รัวๆแบบนี้ โอ้โหแล้วเขาเคาน์เตอร์เราอะ buff แม่นผมหายแล้วพี่ก้าตู ผมต้องลุ้นกับพี่ชาญละ เนี่ยเห็นไหมมันเคาน์เตอร์ไม่โดนเลย น้องยอนก็เกาะจะหมดได้ข่าว ไม่เป็นไรครับ น้องยอนผมแม่นอยู่แล้ว ยิงเข้าไปเลยครับ อืมถลุงมันซะหน่อย โหมันก็ถลุงเราเหมือนกันวะ โหกล้าเกาะจะหมด เอ้ย แสงเกียรติยศลุยเลยลูก โหจะติดวอยชิลหมดเลย ได้โคอี้มาตัวหนึ่งก็ยังดี โอ้โหเด้งสองพันแล้วว่ะ และโดนเมี้ยวเหงาเข้าไปอีกหนักหนักหนักเฮ้ยใส่เกาะด่วนใส่เกาะด่วนอาริเซียกูขอเลย นั่นไงยอนตายแล้วชิเป๋งเอ้ยนี่ไงเคาน์เตอร์ไปหนึ่งทีอุ้ยมันเคาน์เตอร์พลาดยังดี อุ้ยอุ้ยเคาน์เตอร์ใส่เกาะเออโหรอด <laughs> ดีนะมันออกไปตอนแรกเลยได้ skill awake เร็ว อือหือพี่ก้า เราเราบล็อกทันได้ข่าวว่าบล็อกทัน เอ้ย โอ้โหเพิ่ม cooldown ไปดิ ไม่ได้เล่นไม่ต้องเล่นบาริต้าก็จะตายแล้วได้ข่าว อ้าวกูก็ตายนี่ว่ะ อ้าวอุ้ยไลอันไลอันไลอัน skill awake พร้อมแล้ว buff แม่นยำบอกเลยบอกเลยว่าแม่นบาริต้าหน้าหงายไปดิ อืมโอ้โหพี่ก้าก็ตายแล้วจิ้มไปโอ้โห play of the game
เพื่อวันแห่งศักดิ์ศรี
โอ้โหโคตรสุดมันสุด
หน้าชิเกะชิมิล่า
peak อะบอกเลยว่า peak นะครับ เอ้ยหนึ่งที อ้าวโดนโดนโต้ด้วยเหรอโอ้โหอ๋อมันมีอะไรนะ เอ่อโคอี้ buff โอ้โหจิ้มใครโอ้โหโอ้โหอื้อหือถลุงเกาะเข้าไปครับเกลี้ยงแน่นอน
ขอมือหน่อย one step two step
ดีครับมัน stun ไปก่อนแล้วนะครับเรายังมีเกาะอมตะอยู่นี่แน่สวนกลับเข้าไปและน้องยอนครับยิงถลุงเกาะเข้าไปอีกขอให้โดนกล้าเหอะโอ้โหไม่โดนไม่เป็นไรครับแต่บาริต้านี่เกาะหมดแล้วได้ข่าว อย่าเด้งสองพันเลยโอ้โหสวนยอนเข้าไปโอ้โหบาริต้าได้เด้งหนึ่งทีท่านผู้ชม ผมซวยเลยเนี่ย โอ้โห แต่โอ้โหซัดเข้าไปนี่แหละความมี buff แม่นยำ พี่แม่นพี่กาสายแม่นอืมเมื่อก่อนต่อยกันเองต่อยไม่เคยโดนนี่ต่อยโดนแน่นอน
ขยะน่ะ
และไม่กลัวการเพิ่ม cooldown อีกแล้วเพราะมีพี่ชาญและ skill wave พร้อมแล้วได้ข่าว พร้อมไหมพร้อมจะลุยกันหรือยัง พร้อมจะลุยกันหรือยังพี่ก้าลุยก่อนหรือเปล่าพี่ก้าลุยก่อนลุยเลยลูก อือหืออือหือ อือหือเหลือพี่ก้าของเขาเหลือพี่ก้าแล้วล่ะ
รับไป
เอารับไปซะจุดจบของเจ้าแล้วอันกูก็ตายดิเอาชิบหาย
จุดจบของเจ้า
โอ้โห แต่เราหลบได้ครับพี่ก้าเราหลบได้โอ้โหแล้วตรวจกลับไปอย่างแม่นยำและจะโดนหรือเปล่า ขอโดนให้มันโดนโดนเถอะ
จุดจบ
โดนเข้าไปโดนเข้าไปอือหือโดนตีอีกทีอือ โอ้โห โคตรเอาอ่ะท่านผู้ชม สุดยอดไปเลย ผมไม่คิดว่ามันจะ damage อลังการงานสร้างขนาดนี้ ไม่แพ้เลยชนะ หก เกมต่อเนื่องนะครับ ที่เล่นมาชนะหมด เจ๋งโคตร ร้อยเปอร์เซ็นต์ meta ใหม่ is coming นะครับ บอกเลยว่าใช้ได้จริงๆ เพราะว่ามันแม่นมากนะครับ แล้วมันก็จะเก็บฝั่งตรงข้ามเนี่ย อย่างบาริสต้าที่เป็นตัวเคาน์เตอร์เนี่ยได้อย่างรวดเร็วนะครับ แล้วทีมถึกตีเข้าไหมตีเข้านะ ถ้าไม่ซวยโดนเร่ง turn ก่อนนะครับ และแน่นอนว่าทีม speed มีเยอะกว่าทีมสถานะ หรือว่าทีมถึก ดังนั้นเนี่ยผมแนะนำว่า เล่น แบบเนี้ยโอเคนะครับ ใส่ตัวกันสถานะเป็นอลิเซียตัวเดียวน่าจะใช้ได้แล้วครับผม item นะครับสวมใส่มามาดูกันดีกว่า เพราะว่านี่ผมจัดทีมใหม่หมดเลยนะ โอ้โห บอกเลยว่าผมถลุงทรัพยากรปาร์ตผมเนี่ยไปประมาณ สองร้อย นะ สองร้อยห้าสิบ เลยอะเกือบสามร้อยอะแบบประมาณว่าผมอยากทำให้มันสมบูรณ์นะครับ ก็ พี่ก้าเนี่ยสอง speed สองเคาน์เตอร์นะครับ gem speed นะครับ ความเสียหายแล้วก็ critical damage ส่วนอันเนี้ยเป็น counter death นะฮะ ส่วนอันนี้นะครับ
เป็นการต่อสู้อันทรงเกียรติ
อาริเซียนะครับจะเป็นสอง speed แล้วก็ สอง เลือดนะครับ ประดับ Void Shield กับเลือดนะฮะ จริงๆแล้วเนี่ยเป็นสถานะก็ได้นะ ถ้าเกิดไม่ใส่เลือดก็จะเป็นแบบเอ่อใส่ death ใส่ช็อตใส่ชาอะไรก็ตามสะดวกนะฮะ critical นะครับ ดูดเลือดแล้วก็บล็อกนะฮะ ชาร์เลอร์ครับ เนื่องจากว่าผมต้องการให้ damage มันน้อยน้อยกว่า สาม ตัวนี้นะครับ ก็ทำยังไงก็ได้นะครับ ให้ damage น้อยกว่าอาริเซียนะครับอาริเซียสามพันสี่ร้อยก็ตอนนี้เนี่ยโถสองพันเก้าร้อยเดี๋ยวยังไงคงทำขึ้นมาให้ได้สัก สามพันสามร้อย อะไรอย่างเงี้ยนะ ก็ชานเซลเลอร์ damage แรงมาก เอาไว้ใช้จัดการทีมถึกได้พอสมควรนะครับ ดังนั้นเนี่ย ถ้าใครจะเล่นหลังสองนะครับ ไปชานเซลเลอร์ยืนหลังคู่ก้าก็ได้ แต่ว่าแน่นอนว่าก้าแต่ชานเซลเลอร์เนี่ยจะโดนสามเป้า ก็ต้องดูข้อดีข้อเสียนะ คือถ้าชานเซลเลอร์ยืนหลังมันจะถล่มทีมถึกได้ดีมาก แต่ข้อเสียคือเจอทีม speed จะเสียเปรียบ เพราะว่าจะโดนล็อกสามเป้าแล้วเตะตายก่อนนะฮะ อาจจะเหมาะสำหรับคนที่มีแหวน Void Shield สี่ hit นะครับ เอาไปยืนหลังก็น่าจะได้ แต่อย่างผมเนี่ยไม่ให้โดน skill ล็อกสามเป้าเนี่ยน่าจะดีกว่านะครับ ก็เลยมาไว้หน้า ประดับชากับป้องกันนะครับสองเลือดสอง speed แล้วก็เนี่ยค่าความเสียหายนะครับบล็อกแล้วก็จุดอ่อน ไรอันครับสอง speed นะครับสองเลือดอย่างที่บอกไปนะครับเอ่อต้านทานความเสียหายนะครับ จริงๆแล้วถ้าใส่ critical damage เข้าไปด้วยเนี่ยก็จะแจ่มมาก แล้วก็ อัตราจุดอ่อนนะครับ critical damage แล้วก็บล็อกนั่นเอง สุดยอดไหม โคตรดีคือ buff แม่นยำของไรอันผมบอกตรงๆว่าแม่นระดับเดียวกับยอนฮีนะครับไม่เหมือนของโลโลที่แบบแม่งแม่นแล้วยังตีวืดๆอ่ะอันนี้ผมสังเกตว่า ใส่ buff แม่นยำมาตีกล้าไม่พลาดเลยมั้งตั้งแต่ดูมาเมื่อกี้มีพลาดแค่ครั้งเดียวหรือเปล่าหรือไม่พลาดเลยด้วยซ้ำนะครับในระหว่างที่มี buff ไรอันอยู่ ข้อเสียคือพี่ก้าถ้าเกิดตีติด speed
เพื่อวันแห่งศักดิ์ศรี
เปิดก่อนเปิดปุ๊บนะครับเหลือ buff สาม turn ถ้าโดนเร่ง turn จากมิโฮยอนหรืออะไรพวกนี้เนี่ยหรือกล้าด้วยกันเองเนี่ยก็หมดเลยนะครับ buff แม่นยำดังนั้นเนี่ย ก็เป็นข้อดีข้อเสียของการใช้กล้าใส่ gem speed เปิดก่อนนะครับ แต่ข้อดีคือในช่วงเปิดไปเนี่ยตีไม่พลาดแน่นอนและเก็บบาริสต้าได้ไวมาก สังเกตว่าบาริสต้าเนี่ย เกาะหมดอย่างไวแล้วก็ไม่ได้ค่อยได้เคาน์เตอร์ไม่ได้แสดงความสามารถสักเท่าไหร่ ดังนั้นเนี่ยผมคิดว่าบาริสต้าอาจจะเป็นตัวหนึ่งที่เพิ่งกลับเข้ามา meta แต่ก็อาจจะหล่นได้นะครับ อ่ะเดี๋ยวยังไงเราลองมาดูแล้วกันว่าจะเปลี่ยนไปแค่ไหน แต่ผมว่าทีมนี้เนี่ยใช้ได้แน่นอนนะครับ จากที่เห็นเมื่อกี้เนี่ยปกติแล้วเนี่ยช่วงนี้อารีนามันจะแพ้แพ้ชนะชนะใช่ไหม สลับกันไป โอกาสที่จะชนะติดต่อกัน หก ครั้ง ยากนะ จริงๆแล้ว หก ครั้งนี่ถือว่ายากแล้วนะครับเมื่อกี้ชนะติดต่อกันได้ หก ครั้งก็ถือว่าโอเคใช้ได้แล้วนะครับทีมนี้ยังไงก็หวังว่าเพื่อนๆจะไปเขาเรียกว่าไง ลองใช้นะครับ แล้วก็ลองปรับทีมกันละกัน อย่างที่บอกไปนะครับว่าไลอันเนี่ยมัน step up ได้นะครับเลเวลสามสิบ ก็เก่งแล้ว ขอแค่มายืนเอา buff นะ มันช่วยทีมเก่งขึ้นจริงๆ เพราะว่าอย่างกล้าหาญหรือว่าเอ่อชานเซเลอร์ซึ่งชานเซเลอร์เนี่ย เป็นตัวที่ถลุงเกราะเยอะมากนะครับสอง hit สาม hit สาม hit ถ้ามันตีโดนหมด ขอแค่ชานเซเลอร์ออกสอง skill ก็เกราะฝั่งตรงข้ามเกลี้ยงแล้ว ดังนั้นเนี่ย ใช้ชานเซเลอร์ไปตัวถลุงเกราะก็ได้นะครับ แล้วให้พี่กล้าปิดก็โอเค คือชานเซเลอร์เนี่ยไม่โดนล็อกสามเป้านี่ก็ยิ่งดี เพราะว่าไม่โดนเร่ง turn พอไม่โดนเร่ง turn ปั๊บ สิ่งที่เกิดขึ้นคือ เขาจะมี buff เร่ง turn จนเอ้ยไม่ใช่มี buff แม่นยำจนจบเกม และนั่นแหละทำให้เขาออกทุก skill อะฟาดไอ้ก้าฟาดบาริต้าโดนหมดเกราะบาริต้ากับก้าเนี่ยหมดเร็วมาก ไม่ได้แสดงความสามารถสักเท่าไหร่ นะครับ ดังนั้นชานเซเลอร์เนี่ยสำคัญมาก ใครที่ยังเล่นทีมสปีดกายภาพใส่โคอี้อยู่ ผมว่าชานเซเลอร์ดีกว่ามากๆตอนนี้ เพราะมันกันเพิ่ม cooldown ให้กับเอ่อทั้ง กล้าหาญแล้วก็ไรอันรวมถึงมันถลุงเกราะดีมากนะครับ สุดยอดไปเลยเมื่อกี้สังเกตว่าชานเซเลอร์นี่ได้ play of the game หลายทีมากนะครับถลุงเกราะเสร็จปั๊บนะครับพี่ก้าเตะอีกทีนึงนี่หายหมด แจ่มจริงๆนะครับ เปิด เจ็ด ครั้งนะครับมาหกร้อยบี้นะครับ รีบๆไปเปิดหามาเลยไลอันผมว่าคุ้มค่าแก่การทำสุดๆนะฮะคือแค่มี สามสิบ ก็พอแล้วอะนะครับ แล้วเนี่ยพอใส่ gem ได้อะไรได้นะครับ damage ถล่มทลายจริง critical ไลอันสูงมาก ไม่ต้องใส่ item critical ก็ cri เกือบหมดนะครับ จากเมื่อกี้ที่ตีไปเนี่ย ออก cri ประมาณแบบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะฮะ สุดยอดจริงๆ ชอบอะอีกอย่างหนึ่งคือตัวมันเท่มากนะครับ ผมนี่ เอฟ ซี ไลอันสุดๆนะ <laughs> ที่แย่นะครับ อย่างเดียวเลยคือปกติ costume ไลอันเนี่ย ทุกชุดในเกาหลีเท่หมดนะครับ ชุดแรกของไลอันเซิร์ฟเวอร์เราครับ โอ้ย ความหล่อที่มี ทำไมมันต้องลายดอกวะ คือแบบหน้าร้อนเออเข้าใจเว้ยแต่แบบชุด ผมความจริงชุดไรอันมันมีชุดชุดแบบชุดชายทะเลอยู่ชุดหนึ่งแล้วนะที่เกาหลี คือประมาณว่าอยากทำใหม่อ่ะแล้วแบบไอ้นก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 กระตั้วที่อยู่บนหัวนี่คือ <laughs> คือไม่เข้าใจนกมาคอใช่ไหมเออ แล้วแบบ อะไรอะไรดอกแบบชุดเล่นสงกรานต์อะไรอย่างเงี้ยคือแบบแล้วมีมีมีกล้องถ่ายรูปด้วยนะ คือแบบแล้วแล้วดาบลายดอกนี่คืออะไรมันจะฟุ้งฟิ้งกระดิ่งแมวอะไรขนาดนี้วะแล้วคือนกก่อหัวนี่คือแบบ คือใครนี่คือกวนตีนกันใช่ไหมคือแบบมาชุดแรกคิดว่าทุกคนต้องซื้อเหรอ ผมพูดตรงๆนะ ผมจะกัดฟันไม่ยอมซื้อเว้ยแล้วแบบเดี๋ยวผมจะรอชุดหน้าที่มันหล่อๆนะแบบชุดนี้ผมรับไม่ได้จริงๆมันเป็นตัวที่แบบ ขายความเท่อะท่านผู้ชม แล้วมาใส่อะไรแบบนี้วะเนี่ย อารมณ์แบบกล้าหาญชุดหางเครื่องอะแบบ โอ้ย เห็นแล้วปวดหัว คือชุดเท่ๆและอันมันเยอะมากอะแค่เอามาสักชุดไม่ได้หรือไงวะ เออ เข้าใจนะว่าอยากออกแบบไปแต่แบบช่วยออกแบบให้มันแบบเท่ๆได้ไหมอะคือผมแบบ <laughs> โคตร fail กับชุดนี้มากนะครับ อยากจะซื้อมาใส่ก็แบบ แบบก็เกรงใจไรอันอะเหมือนอารมณ์ชุดซันซเลอร์นะที่แบบจะเอามาใส่แล้วแบบเห็นหน้าซันซเลอร์ที่เป็นรูปปก แล้วก็ รู้สึกว่าเหมือนเขาไม่ค่อยอยากใส่เท่าไหร่นะครับ เอาเป็นว่าทีมนี้นะครับโคตรแจ่มโคตรดีนะฮะ ไม่ดีไม่มาบอกต่อแน่นอน แล้วก็ไรอันแค่ สามสิบ ก็โหดได้ โคตรเก่ง damage โคตรถึง สู้กับทีมสปีดนี่บอกเลยว่าแม่งแทงทีเดียวยับหมดอะจริงๆ <laughs> คือแต่ว่าสามสี่อะแม่งฟาดเลยว่าสี่สิบ สี่สิบ สี่สิบหกทีนี่หน้าหงายเลยนะ เพราะว่า Amplify ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ กับไอ เอ่อการที่เขามี critical ของตัวเองสูงเนี่ย ทำให้ damage เนี่ยไม่ต้องพูดถึงครับ มาเต็มแน่นอนนะ แล้ว damage skill แต่ละอันเนี่ยโอ้โหอันนี้ สองร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้ หกร้อยอ่ะท่านผู้ชมยังไงมันก็แรงอยู่แล้วอ่ะ และ damage skill awake อ่ะคือ สามร้อยท่านผู้ชม โอ้โห หนักหนาสาหัสจริงๆนะ ผมบอกเลยว่า เป็นตัวที่ ขอแค่ สามสิบสอง พอ สามสิบ สามสิบสอง มีประโยชน์กับทีมแล้ว เอามายืนเฉยๆก็หล่อแล้ว เอามายืนให้ buff เป็นยำก็โคตรดีแล้วนะครับ โอเค ยังไงสำหรับวันนี้ก็คิดว่าน่าจะครบถ้วนกระบวนความนะครับ ทั้งไอเทมสวมใส่ของ เอ้ย บอกครบยัง ครบแล้วนะอลิเซียก็บอกแล้ว ยอนบอกยังวะ เหมือนยอนจะยัง ยอนสอง speed นะครับสองเลือด แล้วเราก็ลืมนะ ช็อตแล้วก็จุดอ่อนนะครับ แล้วก็อัตราจุดอ่อนนะครับ ความเสียหายแล้วก็ critical damage นั่นเอง ชาญก็บอกไปแล้วเนอะแล้วก็อลิเซียไปแล้วไรอันไปแล้วก้าไปแล้ว โอเค ครบ <laughs> วันนี้ไม่ลืมนะครับ ผมเนี่ยมีโรค แปลกๆนะ คือชอบบอกไอเทมตัวละครแล้วชอบขายไปตัวหนึ่งทุกทีเลยนะ รอบนี้ไม่ลืมนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามกันแล้วก็ถ้าชอบนะครับ ก็อย่างที่บอกไปว่าอย่าลืมกดไลค์แล้วก็ กด subscribe ติดตามกันไว้นะครับ แน่นอนว่าคลิปอารีนาดีๆอย่างนี้มีมาอีกแน่นอนสำหรับทีมเวทของเบลิก้านะครับ เดี๋ยวจะรีบทำมาให้นะครับ ขอลองทดสอบก่อนว่า work ไหม เพราะว่าผมรู้สึกว่าทีมเวทเนี่ยยังขาดอีกตัวหนึ่งนะครับ ก็คือตัวการเพิ่ม cooldown ซึ่งตอนนี้ยังไม่มีอาจต้องใส่ชาร์เซเลอร์ไปก่อน เดี๋ยวมาดูกันว่าใช้ได้ดีแค่ไหนนะครับ แล้วก็จะมารีวิวให้เพื่อนๆชมสำหรับวันนี้ลาไปก่อน พบกันใหม่กับแอดก้อนในคลิปหน้า บ๊ายบาย